สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อัยญดาฟาร์มสิพามาชิมบักพร้าวหน่วยแรกของสวนเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดมาชิมกันเลยจ้ะว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด ดอกคือหลายแท้ ได้ไหมล่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งหน่วยนี่หนอนจ๋อ อันนี้ก็มีฮอยหนอนจ๋อคือกันเพื่อนๆ สิได้กินบ่น้อ ลองเบิ่งจ้ะ อึ๊บ หนอนจ๋อ ลองเบิ่ง ลูกแรก แก่หรืออ่อน ให้แก่บ่แก่ บ่น่าสิแก่ดอกจ้ะ แต่ว่าย้านอ่อนโพดอยู่ ยังบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ ถามหน่วยเพิ่นมาแล้วก็ย้ายกล้องก่อนพี่น้อง ถามไปในเพื่อนๆ ผู้เพิ่นปลูกมาก่อน เพิ่นว่า ลองตัดกินเบิ่งจักบ่เกิน 10 รอบ เพิ่นว่า รู้โลดอันใดอ่อนอันใดแก่ว่าซั่น อ่ะ ลองเบิ่งซั่นนะ อันนี้ย้านแก่ โอ้ ย้านอ่อนอยู่พี่น้อง ว้าย <laughs> โอ้ย อ่อนอีหลี ห่วย <laughs> เออ ผ้าก็ซะมาเข้าแท้ โอ้ย ยังบ่ทันได้มีเนื้ออยู่ พี่น้อง บ่ทันได้มีเนื้ออยู่ สีเพิ่นคือจั่งสีเหลืองๆ แนวเนื้อเพิ่นบ่ทันมีเนาะ น้ำเพิ่นก็ยังสิออกส้มอยู่ <laughs> ชื่นใจคือเก่า ฝีมือเฮาปลูกเอง เฮ็ดเองกับมือเนาะ กะโพด เนื้อบ่ทันมีพอ เดี๋ยวไปเก็บมาให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อน อันนี้ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งอีกเทื่อ กินเบิดก่อนซะนะ กินแล้วก็ย่อย <laughs> มันก็มีความเริ่มหวานนิดๆ แต่ว่าตามที่ฟังมา ถ้าบ่ทันมีเนื้อ น้ำเพิ่นก็สิยังออกเปรี้ยว ก็บ่ถึงว่ากับเปรี้ยวจ้ะ แต่ว่าความหวานยังบ่ทันเด่น แต่ว่าความหอมนี่ได้จ้ะ ความหอมโอเคเลย โอ้ย พี่น้อง <laughs> เบิ่งน้ำย่อยอีกละ อ่ะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง อันว่ามันเนื้อ โอ้ย กะจังแม่นเนาะ นี่ละ เขาถึงเอิ้นว่าประสบการณ์ โอ้ย <laughs> พี่น้อง เบิ่ง เนื้อบ่ทันมีพอเม็ด ว่าบ่มีก็กำลังเป็นอัน เป็นอิหยังเกาะเขาเอิ้น เอ้า โอ้ยเนาะข่อย เอ้า นี่ละ <coughs> ตามกูรูเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดบ่ทันเคย ตัดกินเองบ่เกิน 10 เทื่อเพิ่นว่า ฮู้เรื่องเลย รู้เลย เป็นเลย ว่าอันใดแก่ อันใดอ่อน อันใดเนื้อพอดี เพิ่นว่า โอ้ย อ่ะ ประสบการณ์ของอัยดาฟาร์ม เดี๋ยวเฮาค่อยไปรอชิมอันที่สามหน่วย นี่รอบหน้าจิพาชิมตัวนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เป็นจังใดน้อ เบิ่งซอยอัยดาฟาร์มแหน่ ซ้ำนี่ใกล้พอได้กินแล้วบ่ หน่วยมื้อกี้ก็คิดว่าสีเพิ่น เปลือกเพิ่นนี่สีออกเหลืองๆ คือทรงสิเป็นตามีเนื้อล่ะ ขาดการผิดนะจ้า อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ในการตัดมะพร้าวชิมเอง กินลงไป ท้องฮ้องเลย จ้า จังใดก็ฝากกดติดตามเพจแหน่เด้อจ้า ถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เพื่อน จ้า สำหรับคลิปนี้อัยดาฟาร์ม สวัสดีค่ะ